สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ คนเฝ้ากีฬาวันนี้ผมแชมป์พิรพลนะครับอยู่ที่ประเทศอังกฤษครับ นี่คือฟุตบอลแมตช์สำคัญในศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับรอบ 16 ทีมสุดท้าย นัดที่ 2 นะครับ นัดแรกเลสเตอร์ซิตี้ซึ่งเป็นแชมป์จากอังกฤษเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับบุกไปเจอเซบียาเซบียาชนะ 2-1 เท่ากับว่าเล่นในบ้านเกมนี้เลสเตอร์ขอชนะเพียงแค่1-0 จะสร้างประวัติศาสตร์เข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้าย แต่ถ้าเกิดเซบียาดันมายิงประตูทีมเยือนได้ 1 ลูกเลสเตอร์จะต้องชนะ 3-1 ดังนั้นสาวกจิ้งจอกสยามในประเทศไทยเราหวังสกอร์ 1-0 แล้วก็ 3-1 นะครับ นี่คือค่ำคืนฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในทวีปยุโรป ถ้าเกิดมองไปนะครับทางซ้ายมือของผมคุณผู้ชมครับ จะเห็นนะครับว่านี่คือเสน่ห์ของเลสเตอร์ซิตี้ในการเตรียมธงนะครับแล้วก็ที่ปรบมือซึ่งจะใช้เป็นพลังนะครับ เพราะอะไรคุณผู้ชมครับ เพราะว่าตอนที่ไปที่สเปนนะครับทุกครั้งเวลานักบอลเลสเตอร์จับบอลได้แฟนๆสเปนจะรวมพลังการตะโกนให้ดังจนถึงขนาดที่นักบอลเลสเตอร์สื่อสารกันไม่ได้ ฉะนั้นเกมนี้แทนเสียงปรบมือจะเป็น clapper ตัวนี้ ที่จะส่งเป็นกำลังใจนะครับ และคิดดูครับถ้าแฟนๆ 30,000 กว่าคนนั้นใช้ตัวนี้จะแรงแค่ไหน วันนี้จะมีแฟนๆจากสเปนมาประมาณ 1,700 กว่าคน ก็ต้องรอดูกันครับว่าการได้เล่นในสนามตัวเองและเสียง clap ดังๆนั้นจะทำให้จิ้งจอกสยามชนะ 1-0 หรือ 3-1 เพื่อกรุยทางสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายได้หรือไม่ นี่คือภาพที่สวยที่สุดจาก King Power Stadium ที่ผมอยากจะให้คุณผู้ชมที่ประเทศไทยได้ชมเชิญครับ คุณผู้ชมครับก่อนแข่ง 1 วันนะครับ รองประธานสโมสรเลสเตอร์ซิตี้คุณต๊อบอายวัฒน์ศรีวัฒนประภา นั่งเฮลิคอปเตอร์นะครับมาให้กำลังใจนักเตะก่อนนัดสำคัญ ซึ่งหน้าตาผู้เล่นแต่ละคนนี่ก็มั่นใจแบบสุดๆ โดยเฉพาะชินจิโอคาซากิกองหน้าทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ และก็เจมี่วาร์ดี้กองหน้าทีมชาติอังกฤษที่ย้ำว่าจะจัดหนักจัดไปให้คนไทยสุขใจ ก็ต้องบอกนะครับว่าบรรยากาศก่อนเกมที่ King Power Stadium นี่ขนลุกจริงๆ มันดังมาก เลสเตอร์ในชุดสีน้ำเงินครับนาทีที่ 26 ได้ top shot จากกัปตันทีมและก็สุดยอดกองหลังเวสมอร์แกนครับ 1-0 ฮะ จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้เท่ากับว่าสกอร์รวมนี่ 2-2 นะครับ ซึ่งจบแบบนี้เลสเตอร์จะเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายด้วยกดประตูทีมเยือนทันที แต่เปิดครึ่งหลังมาเพียงแค่ 8 นาทีเอสกูเดโรกองหลังทีมชาติสเปนซัดอย่างไกลแต่โอ้โหคานช่วยชีวิตเลสเตอร์ซิตี้ไว้นะครับ และเพียงแค่ 1 นาทีถัดมาครับ เป็นมาร์คอัลไบรตันปีกซ้ายชาวอังกฤษวอลเล่ด้วยซ้ายตรงตะข่าย 2-0 ฮะ สกอร์รวม 3-2 และก่อนจบเกม 16 นาทีสถานการณ์ทีมเยือนอ้วกเลยครับ เพราะว่าซาเมนาสรีตัวรุกชาวฝรั่งเศสโดนใบแดงไล่ออกจากสนาม จากช็อตที่ไปมีเรื่องกับเจมี่วาร์ดี้เลสเตอร์นำอยู่ 2-0 นะครับ ผู้เล่นมากกว่า 1 คนใครๆก็คิดว่าอุ้ยจบแล้ว แต่ว่า 3 นาทีต่อมาเซบีย่ามาได้ลูกที่จุดโทษนะครับ และถ้าเซบีย่ายิงได้ และจบ 90 นาทีด้วยสกอร์แพ้ 1-2 นี้ สกอร์รวมจะเสมอกันและต้องต่อเวลาอีก 30 นาทีครับ แต่เอนซอนซี่กองกลางชาวฝรั่งเศสซัดไปติดเซฟของแคสเปอร์ชไมเคิลนะครับ ซึ่งวันนี้คุณพ่อของเขาก็คือพีเตอร์ชไมเคิลตำนานผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งเคยคว้าแชมป์ถ้วยยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนี้มาแล้ว 1 ครั้งนะฮะ ก็เข้ามาชมแล้วก็เชียร์ลูกชายด้วย เกมนี่มันสุดเข้มข้นแล้วก็บีบหัวใจครับก่อนจบเกม 8 นาทีโค้ชของเซบีย่าโดนไล่ออกจากสนามนะครับ แล้วก็จบเกมอย่างยิ่งใหญ่ครับเลสเตอร์ชนะ 2-0 เข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายด้วยประตูรวม 3-2 และอีกคู่หนึ่งนะครับยูเวนตุสแชมป์อิตาลีก็ได้ประตูจากกองหน้าอาร์เจนดีบาล่าชนะปอร์โตจากโปรตุเกส 1-0 นะครับ สกอร์รวมผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้าย โอ้โห 3-0 ฮะ ถ้ากับว่าตอนนี้มี 6 ทีมแล้วนะครับที่ผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้าย บาเยิร์นและดอร์ทมุนด์จากเยอรมัน บาร์เซโลนาและเรอัลมาดริดจากสเปน ยูเวนตุสของอิตาลี และจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้จากอังกฤษ หนทางยังอีกยาวไกลครับ แต่นักเตะที่ค่าตัวแพงที่สุดในทีม 2,600 กว่าล้านบาท เอสลาม ซาเลมานีบอกว่ารอบต่อไปเจอใครก็ต้อง
จัดไป